ที่บอกว่าโปรโมชั่นราคาพิเศษ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมฟรีชุดแต่งได้จริงไหม คลิปนี้มีคำตอบครับ วันนี้ฟันจะมาอัปเดตชุดแต่งเจ้าตัวนี้เลยครับ รุ่นขายดีรุ่นยอดนิยมเลยครับ สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ Ford Ranger XLS ของเรานั่นเองนะครับ ตัวนี้ค่าตัวเต็มคือ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทครับ เราจัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยนะครับ บอกกันเลยว่าคุ้มจริงๆ หมดแล้วหมดเลย เหลือราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ค่างวดเนี่ยลูกค้าดาวน์ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะผ่อนไม่ถึงหมื่นเลยนะครับ คุ้มมากๆเลยนะครับ ตอนนี้แล้วฟันยังจัดโปรโมชั่นเป็นฟรีชุดแต่งให้ด้วยนะครับ แต่งอะไรบ้างเนี่ยแบบคันนี้เลยนะครับ คันนี้เนี่ยฟันฟรีให้ทั้งหมดในโปรโมชั่นเลยนะครับ ลูกค้าแค่จ่ายส่วนต่างในส่วนของตัวล้อแท้ Oasis กับยาง บี เอฟ เพราะว่าคันนี้ใส่ล้อโตยาง บี เอฟ Goodrich เค โอ ทู ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูเลยว่าโปรโมชั่นฟรีชุดแต่งที่ฟันจัดให้มีอะไรบ้างนะครับ มาดูกันเลยครับ เรามาดูกันเลยครับ โปรโมชั่นราคาพิเศษ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จากราคาเต็ม เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ลูกค้าท่านนี้บวกราคาแต่งเพิ่มมา สามหมื่น บาทในโปรโมชั่นเป็นราคา แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าจะได้เซ็ตชุดแต่งแบบนี้เลยนะครับ แต่นะฮะ แต่ท่านนี้เนี่ยลูกค้าแก up size ตัวยางนะครับ อัพเป็นส่วนของตัว บี เอฟ Goodrich เค โอ ทู แล้วก็ล้อ Oasis นะครับ ซึ่งไม่ได้อยู่ในโปรโมชั่นที่เราฟรีให้ในโปร ก็ลูกค้าก็จะจ่ายแค่ส่วนต่างของตัวล้อกับยางเท่านั้นเองนะครับ อยู่ที่ สามถึงห้าหมื่น แล้วแต่ตัวล้อกับยางที่ลูกค้าเลือกนะครับ แต่ว่าท่านใดถ้าอยากฟรีก็จัดเป็นตัวล้อ A Vampire ยาง Decenti หรือ จี ไอ ที ไอ ก็จัดฟรีให้ในโปรโมชั่นเลยขอบ ยี่สิบ เลยนะครับ มาดูเลยครับตัวนี้ราคา แปดสองเก้า ได้อะไรบ้างมาชมกันเลยครับ เป็นชุดหน้า Raptor นะครับ หล่อบึกบึนลงตัวเลยนะครับ ตัวฟอนต์ FORD เป็นฟอนต์ใหญ่ครับรวงผึ้งระบายอากาศแบบใหญ่ด้วยเลยนะครับ มาพร้อมตัวไฟสิว แอล อี ดี สาม จุดให้ด้วยนะครับ ไฟสิวตัวนี้เนี่ยลูกค้าสามารถจะเลือกได้ว่าเป็นสีขาวหรือว่าสีส้มก็ได้นะครับ วันนี้ฟันมาสาธิตให้ดูแบบเรียวๆเลย เพิ่งตกแต่งเสร็จเลยนะครับ เซ็ตคันนี้จะเป็นสไตล์ Black Edition นะครับ สีตัวรถสีดำเงาสลับสีดำด้านสไตล์ Raptor นะครับ ไฟหน้าจะได้เป็นไฟหน้า แอล อี ดี พร้อม Daytime Running Light นะครับ ไฟตัดหมอกจะเป็นหลอดไส้นะครับ ไม่ใช่ แอล อี ดี ครับ มิติของตัวกันชนหน้าจะเป็นสีดำด้านสไตล์ Raptor เลยนะครับ เพิ่มความออฟโรดให้กับตัวรถคันนี้เป็นอย่างมากเลยนะฮะ แต่งแบบนี้ฟรีให้ในโปรโมชั่นหมดเลยนะครับ รอเลยฮะชุดหน้านะครับ ไฟตัดหมอกไฟหน้าลงตัวกันกับตัวชุด Raptor เลยนะครับ มาดูในส่วนของตัวชุดล้อกันหน่อยครับ ล้อเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นส่วนโปรโมชั่นที่เราฟรีให้ในโปรเนี่ยจะเป็นตัวล้อ A Vampire ขอบ ยี่สิบ นะครับ ยางก็จะเป็นตัว จี ไอ ที ไอ หรือว่า d e c e n t i ท้ายนะฮะ แล้วก็ยกยกให้ด้วยครับ หน้า สอง นิ้วหลัง สอง นิ้ว เสริมในส่วนของตัวออปชันปีกนก อันนี้ก็ฟรีให้นะครับ แต่ว่าลูกค้าท่านนี้เนี่ยอัปเกรดในส่วนของตัวยางเป็น บี เอฟ Goodrich เค โอ ทู แล้วก็ล้อเป็น Oasis นะครับ ล้อสไตล์ยกก้านลายใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็นล้อแท้ Oasis สีดำด้านนะครับ ให้มิติเป็นสไตล์ออฟโรดหล่อมากๆเลยนะครับ คันนี้ตีตาโลโก้ Oasis ตรงกลางด้วยนะครับ นี่ตัวยาง บี เอฟ Goodrich เค โอ ทู สเปคยางจะเป็น สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ ยาง บี เอฟ ก็ขึ้นชื่อเรื่อง The Best นะครับ เป็นยางที่ดีที่สุดของตัว ยาง All Terrain อยู่แล้วนะครับ ความหนึบความกระด้างเนี่ยน้อยมากเลยนะครับ แล้วก็ฟันเสริมในส่วนของตัวปีกนกออปชั่นด้วยนะครับ คันนี้ใส่ลูกหมากกันโคลงไปด้วยนะครับ ตัวลูกหมากกันโคลงก็ฟรีให้ในโปรโมชั่นเลย ปีกนกออปชั่นครับ ปรับองศาได้ด้วยเลยนะครับ ตัวนี้ หล่อลงตัวเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมตัวซุ้มล้อครับ ซุ้มล้อสไตล์ Raptor ครับ เดี๋ยวมาดูมิตินิดนึงครับเวลาเราใส่ล้อตัวนี้แล้วเนี่ย ตัวล้อมันจะยื่นออกมาจากซุ้มล้อหรือเปล่านะครับ นะครับ พอดีเป๊ะเลยนะครับ เดี๋ยวเอาให้ดูแบบ เป๊ะๆเลยนี่เป็นมิติของตัวยางกับตัวซุ้มล้อนะครับ มันจะไม่ออกมาเลยนะครับ ตัวนี้ไม่โดนตำรวจเรียกแน่นอนนะครับ ออกมาหลักประมาณเกือบเกือบเซนนะครับ ซึ่งไม่มีผลใดๆเนี่ยพอเรามุมนี้ก็พอดีเป๊ะเลยนะครับ ซึ่งอาศัยว่าคุยต่อรองดีๆก็ไม่น่าจะโดนอะไรนะครับ ตัวนี้ พอดีกับตัวซุ้มล้อครับ ยาง สองเจ็ดห้า นะครับ ประมาณนี้ครับตัวล้อแม็กกับตัวปีกนกออปชั่นนะครับ ก็สกู๊ปข้างสีดำด้านครับ สลับสีตัวรถนะครับ กระจกข้างบันไดข้าง แล้วก็กันชนท้ายจะเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ฟาร์มไม่ได้เสริมกันศาสตร์ใดๆนะครับ ลูกค้าท่านนี้ชอบแนวเรียบๆนะครับ มือจับประตูก็จะเป็นสีดำด้านครับ เหมือนตัวบันไดข้างเลยครับ นะครับมิติจะเป็นประมาณนี้เลยครับ แล้วก็ฝาถังน้ำมันอยู่ด้านซ้ายนะครับ ตัวนี้เป็นมิติฝามิติด้านหลังนะครับ มีตัวบันไดขึ้นด้านข้างให้ด้วยนะครับ ตัวล้อ Oasis นะครับ มิติล้อหลังตัวนี้ยก หน้า สอง นิ้วหลัง สอง นิ้วด้วยนะครับ ตัวรถจะดูสูงกว่าปกตินิดนึงนะครับ ตีสติกเกอร์ Ranger ด้วยตัวนี้สติกเกอร์ตรงนี้จะเลือกเป็นใส่เป็น Ranger แบบนี้ก็ได้ หรือว่าเป็นสไตล์สติกเกอร์ Raptor ก็ได้นะครับ ไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี นะครับ เป็น แอล อี ดี แบบเต็มวง Full Option เลยครับ ก็เราเสริมในส่วนของตัวสติกเกอร์ Acrylic Ranger นะครับ เป็นสีเทา Lambo นะครับ เพิ่มความหล่อให้กับตัวรถคันนี้ยิ่งขึ้นด้วยเลยครับ กันชนท้ายจะเป็นสีดำด้านนะครับ ไม่มี ตัวเซ็นเซอร์ท้ายนะครับ ตัวนี้จะมีตัวกล้องหลังฝังที่โลโก้ไว้แล้วครับ ฝาท้ายไม่มีผ่อนแรงนะครับ ฝาท้ายจะมีตัวไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะครับ ตัวกล้องจะอยู่ในโลโก้เลยครับ ก็จะไปโชว์ที่จอทัชสกรีนด้านหน้าด้วยเลยนะครับ ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์การใช้งานมากๆเลยนะครับ มาดูความกว้างของ มิติกระบะไลเนอร์กันหน่อยครับ กระบะไลเนอร์ขนของได้แน่นๆ จุกๆ แบบนี้เลยนะครับ นะคันนี้บรรทุกได้ตามสเปคใน หนึ่งจุดห้า ตันครับ ก็เวลาลูกค้าบรรทุกเนี่ยตัวรถมันจะดู กดท้ายลงมาอีกนะครับทำให้เราวิ่งได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ มิติตัวรถประมาณนี้เลยนะครับ ฝากไว้ ให้กับลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ Ranger ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล เอส ราคาพิเศษ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ นี่แหละครับคือตัว Ford Ranger XLS สี่ ประตูนะครับ ตัวโปรโมชั่นราคาพิเศษ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เพียงแค่ลูกค้าบวกราคาเพิ่มมาแต่งเพิ่ม สามหมื่น บาทเนี่ยเป็นราคา แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าจะได้ชุดแต่งแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าลูกค้าท่านนี้เนี่ยไม่ได้เอาตัวล้อกับยางในโปรโมชั่นนะครับ ลูกค้าจ่ายส่วนต่างกับล้อยางเพิ่มอีกนะครับ อยู่จ่ายเพิ่มของตัวยาง บี เอส กับตัวล้อ Oasis แท้เนี่ยเพิ่มอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น นะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าท่านใดไม่ได้ใส่ล้อกับยางตัวนี้ ใส่เป็นตัวในโปรโมชั่นในฟันจัดฟรีให้ในโปรโมชั่นในราคา แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ค่างวดเนี่ยผ่อนไม่ถึงหมื่นเลยนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท่านใดสนใจโปรโมชั่นก็สามารถจะโทรตรงหาฟานตามเบอร์โทรด้านล่าง หรือ แอด คิว อาร์ Code มาคุยกันก่อนได้เลยนะครับ ฟานยินดีจัดโปรโมชั่นให้ทุกท่านเลย พร้อมจองออนไลน์ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะครับ ส่งมอบถึงหน้าบ้านลูกค้าเลย วันนี้ก็ต้องขอบคุณที่รับชมกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเลยว่าครั้งหน้าฟานจะมารีวิวรถรุ่นอะไรชุดแต่งแบบไหน รุ่นนี้กำลังขายดีเลยนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ Ranger ดี บี แอล XLS ราคาพิเศษ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฝากไว้ด้วยครับ แล้วพบกันที่ Ford พระประแดงครับ